บักหน้าใหญ่ กราบสบายดีพี่น้อง กราบสบายดีเบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบมาพ้อกันอีกหน่อย หลายมื้อหลายเว็นแล้วพี่น้อง บ่ได้ลงคลิป บรรยากาศก็หนาวๆ พี่น้อง ยามเช้าๆ อากาศหนาวเย็น โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่งโตสวยหรูพี่น้อง พายกระเป๋าใหม่อีกแล้วมื้อนี้
กราบสบายดีเด้อพี่น้อง กระเป๋าโทรศัพท์ กระเป๋านี่ก็มีคนโทรมา
บ่แม่นกระเป๋าพี่น้อง บ่แม่นกระเป๋าเงิน เพิ่นว่ากระเป๋าโทรศัพท์
มันตื้น ย่านมันเหี่ย
อู้ จะแม่นหนาว เจ้าว่าสิหนาวจะบุญมาโพดเหมือนกันนี่ หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย อ้า หมากม่วงซ้ำสิดกเนาะปีนี้ เดี๋ยวสิพาลงไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ไปสัมภาษณ์แม่ใหญ่เตียงอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย สิพาลงทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย เว้ย จะแม่นเย็นเด้ แบ้เจ้าแม่นสิได้ลูกแล้วจักแม่นี่ คือนมเบ่งแท้ หั่นน่ะ โอ้ ยามมื้อเช้ายังท้องเบ่งอยู่ สิพาเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนาว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา มีอะไรอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา แม่เตียงถึงลงแต่เช้าเชียว ลงทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง อู้ ออกมาทุ่งนาแฮงกะเย็นเฉียบพี่น้อง เย็น เพิ่นมากับลูกเขยเพิ่นยามเช้าพี่น้อง เช้า อ้าย เย็นเย็น ถิ่มน้องออโต้ไว้นำพ่อใหญ่ แม่เตียงสีหยังเนาะ แวบๆ โอ้ เย็นจริงๆ เลย มีการวัดแทก โอ้โห สิมาลมแท้นี่นะ หลายคันเลยมาจอดเรียงกันหลาสะอยู่ เขาจะทำอะไรกัน เน่งเชือกคักแน่ ก็เดี๋ยวสิเน่งเชือก เก็บเชือกแล้วบัดนี้ จะแม่นลมจะแม่นหนาว แม่เตียงสิได้หนองพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิได้หนองไว้เลี้ยงปลา สิได้หนองสาพี่น้อง ก็เลยรีบลงมาเบิ่งแต่เช้าๆ เพิ่นครอบเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางพี่น้อง ก่อนจะจกหนอง บรรยากาศโคตรหนาวเลยพี่น้อง เอาแล้วล่ะบ่ ฮะ แม่เตียงคือสิดีใจคักพี่น้องเอ้ย สิได้หนองไว้เลี้ยงปลาแล้วบัดนี้ มันก็สิใหญ่เติบเด้เนาะหนองนี่ โอ้ย ตกใจเด้ เป็นหยังแม่ ดีใจอยู่สิได้หนองเลี้ยงปลานี่
โอ้ย ก็ดีใจ แต่ว่าอยากได้แต่เงิน แต่บ่มีเงินจ้าง
เอ้า บ่ได้จ้างบ่นี่ เพิ่นจกให้ฟรี ว้าเด้อ แม่ใหญ่เตียงดีใจว่าซั่น อันนี้น้องเอ้ย สิได้หนองไว้เลี้ยงปลา ฮะ
มาแบบนี้ อันน้อย มานี่
ไผ
พ่อ
เอ้า โอ้ย มันถ้าหันย่านดินบ่พอนี่ก็สิได้ยับคือเก่าเนาะ คันดินเขาเจ้าบ่พอนี่แม่ สมพอแหละเพิ่นจังว่าหลักบ่ตรง
หลักบ่ตรง
สิเว้าตรงๆ ก็บ่เว้าว่า เออ เฮาก็เบิดหลายไฮ่เติบเลยเนาะ มีการโยบอีก คือบ่ใส่เชือกแม่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่ากับลูกเขยพี่น้องเอ้ย พากันเน่งเชือก บ่อนสิจกหนอง แต่ทีมงานจกหนองเขาเจ้าก็มาแต่วานนะพี่น้อง ว่าวางได้บัดนี้
โยโคตรเข่าผมว่า
เนี่ย
ที่
ไปอยู่
เจ้า
แล้ว อยู่สั่งเก่า
เดี๋ยว
โหดเข่าหั้นแหละ
เชื่อว่าตกสิกับตัวนั้นน่ะ
แม่นสิบ่
เออ ไปโยบไหม ไปโยบไหม
<laughs>
เออ แต่ว่าเชิงนี่
อยากว่ามัน
ผัวเพิ่นว่าให้มันเซิงพี่น้องเอ้ย เซิงคันนาว่าซั่น แม่เตียงก็เลยมาโยบใหม่ มันสิเป็นน้อยทาง โอ้ย ไผว่าส่งอิหยังมา บ่าวไก่ส่งติ้งมา อ้าว รถแก่ดินนี่มีสองคันบ่แม่ เขาเจ้าเอามาสองคันนี่เนาะ
ทางนั้น
ทางนั้นเนี่ยกว้าง เฮาก็ นี่ก็แม่นเอามานี่เนาะแม่ อันนี้เอามา เพราะว่าดีใจได้หนองบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง ยามตกกล้า หาน้ำสิตกก็ยากพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีหนองเป็นของตัวเอง คันเพิ่นบ่ให้เฮาก็ต้องรอน้ำฝนพี่น้องเอ้ย บัดรอน้ำฝนเฮาก็ดำนาแล้วมาล้างหมู่ได้บาดนี้
เฮาก็คนซ่าเนาะ
ปีนี้แฮงก็สิบ่มีคนอยู่ซ้ำพี่น้องเอ้ย บ่าวมุงก็สิไปไทย ไปเฮ็ดงานพี่น้อง บ่าวสิงห์ก็ได้มื้อไปแล้ว บ่าวมุงก็ได้มื้อไปแหละ แต่ว่าบ่าวมุงสิไปทีหลังบ่าวสิงห์พี่น้อง ບ່າວສິງນີ້ອາດຊິໄປສິ້ນເດືອນມົກກະລາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດືອນ 1 ນີ້ແຫຼະ. ສ່ວນບ່າວມຸງກໍອາດຊິເປັນຜູ້ເກືອບທ້າຍເດືອນນັ້ນກຸມພາພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວມຸງ.
ເຮັດແນວໃດເພິ່ນວ່າ ເຮັດບິດເລງເງງຢູ່ ຄືຕອກຫຼັກແບບນັ້ນ.
ຊິເວົ້າຕົງໆກໍບໍ່ເວາະ.
ເພິ່ນວ່າຈ້າ.
ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນບໍ່?
ພູມໃຈຫຼາຍດຽວນີ້ນະ.
ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນວ່າຊິໄດ້ໜອງ.
ຄິດບໍ່ຝັນວ່າຊິໄດ້ໜອງ ລໍຄອຍມານານ ນີ້ກະເພິ່ນມາຕົວະເນາະ ເພິ່ນຊິມາຈົກໃຫ້ເດີ ບາດນັ້ນລະບາດນີ້ ບາດນີ້ລະບາດນັ້ນ. ໂອ້ຍ ບາດນີ້ຕັດສິນໃຈ ທຳໃຈວ່າບໍ່ໄດ້ກໍບໍ່ເອົາວ່າບາດນີ້ ຄິດແບບວ່າລະໂພໂລເປເລມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ຄິດ
ສົງໄສບຸນແມ່ໃຫຍ່ຮອດນີ້ແຫຼະ ບາດນີ້ຈັ່ງຊິໄດ້.
ບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນເນາະວ່າຊິໄດ້ໜອງ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ມີບຸນ ບຸນບໍ່ຮອດເນາະ ຈັ່ງບໍ່ໄດ້ໜອງ.
ຍາມໃດກໍ ໂອ້ຍ ອັນ ມັນລົງບໍ່ໄດ້ວ່າຊັ້ນ.
ມັນລົງບໍ່ໄດ້ ມັນຫຼົ່ມ ມາເບິ່ງກໍ ໂອ້ຍ ດິນຫຼົ່ມ. ໂອ້ຍ ແມ່ຕຽງບໍ່ຈັກແນວແລ້ວ ມີແຕ່ວ່າ
ເພາະວ່າລົດເຂົາເຈົ້າວ່າດິນຫຼົ່ມລົງບໍ່ໄດ້ ເຮົາກໍເລີຍ ເຮົາກໍຊິໄດ້ເບິ່ງນຳເຂົາເຈົ້າຢູ່. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍລາຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພົບກັນໃໝ່ອີກຄລິບໜ້າ. ແມ່ໄປຢືນທາງພຸ້ນ ຊິແຄບຈອ ເຂົາໃຫ້ເຫັນລົດນຳ. ໄປແມ່ເຮີ້ຍ ແຄບຈອເລີຍ. ລົມກໍລົມໂພດລົມໂພພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂຕ້ລົມຂະໜາດເລີຍເນາະມື້ນີ້. ອັນສຽງໃສຊິລົມໃສ່ບຸນບ້ານໂພນຍັງວ່າ.
ຍາຍ່າກັບເບົາຄຳ.
ຍາຍ່າກໍມາ.
ໄປເບິ່ງ ໄປເບິ່ງຍາຍ່າ ເພິ່ນກຳລັງລົງມາ.
ໂອ້ຍ ຍາຍ່າມາພີ້. ເອົາລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ພົບກັນໃໝ່ອີກຄລິບໜ້າ. ສະບາຍດີ.